สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับผม วันนี้มีมีดที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ จะมีอยู่สามทรงด้วยกันนะครับ ทรงแรกครับมีห้าเล่มแรกนะครับ เป็นมีดแรมโบ้นะครับ ทรงที่สองอีกห้าเล่มนะครับ จะเป็นมีดแคมป์นะครับ ทรงที่สามนะครับอีกห้าเล่มนะครับ จะเป็นมีดเหน็บนะครับ ชุดนี้บอกไว้ก่อนว่าสวยงามมากนะครับ ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจเลยนะครับ ทั้งหมดราคาเท่ากันนะครับ ทั้งหมดราคาเท่ากัน ราคาเล่มละนะครับ เล่มละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เหล็กตลับลูกปืนนะครับผม นี่ สวยงามมากเลยนะครับ ชุดนี้ขายแต่ใบมีดนะครับ ไม่มีด้ามนะครับ อยากให้เพื่อนๆไปใส่ด้ามที่สวยๆที่เพื่อนๆชอบนะครับ อ่านะครับ นี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท พร้อมส่ง เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม มา มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ มีดแรมโบ้เหล็กตลับลูกปืนนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ สิบจุดสอง นิ้วครับ ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับ สันอยู่ที่ หก มิลครับ ใบที่สองครับ ความยาว สิบจุดสอง นิ้วครับ ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับ อ่า สองจุดหนึ่งห้า ครับ อ่า เกือบเกือบ สองจุดสอง ครับ สองจุดหนึ่งห้า สันประมาณ หก มิลครับ รับประกันความสวยนะครับ ทุกเล่มนะครับ เหมือนกันนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ใบที่สามครับ สิบจุดสอง นิ้วครับ กว้าง สองจุดสอง นิ้วครับ สัน หก มิลครับ น้ำหนักดีนะครับ ถ้าผมจับมือด้านซ้ายข้างเดียวเนี่ย ไปจนถึง สิบห้า เล่มเนี่ย ผมว่าเมื่อยมือแน่นอนครับ เล่มที่สี่ครับ สิบจุดสอง นิ้วครับ กว้าง สองจุดสอง ครับ สัน หก มิลครับ สัน หก มิลทุกเล่มนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สันหนานะครับ เนี่ยหนักมือมาก เวลาไปฟันเนี่ยน้ำหนักมันลงดีนะครับ แรมโบ้นะครับ เล่มที่ห้านี่ดูเหมือนจะเล็กกว่าเพื่อน ยาว สิบจุดสอง นิ้วนะครับ เท่ากันนะครับ กว้าง สองจุดหนึ่ง อ่า เล่มนี้แค่ สองจุดหนึ่ง นะครับ สันก็ หก มิลครับ ต่อไปเล่มที่หกครับมีดแคมป์ครับ สิบจุดสอง นิ้วครับ กว้าง สองจุดสอง ครับสันหกมิลครับ ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มที่เจ็ดครับ สิบจุดสอง นิ้วครับ กว้าง สองจุดหนึ่ง ครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ เล่มที่แปดนะครับเล่มที่แปด สิบจุดสี่ สิบจุดสี่ นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ สวยมากครับมีแคมป์นะครับชุดนี้ แล้วก็อีเน็บนะอีเหน็บก็สวยสวยจริงๆ แม่ชุดนี้ ทำมาสวยทุกใบ ต่อไปเล่มที่แปดครับ เอาเล่มที่แปดผมพูดไปแล้วหรือเปล่าอ่ะเล่มที่แปดอีกรอบหนึ่งนะครับ สิบจุดสี่ ครับ กว้าง สองจุดสอง ครับสันหกมิลครับ เล่มที่เก้าครับเล่มที่เก้า สิบจุดสาม นิ้วนะครับยาว สิบจุดสาม นิ้วกว้าง สองจุดสอง นิ้วครับสันอยู่ที่หกมิลครับ เล่มที่สิบครับเล่มที่สิบ ยาว สิบจุดห้า ครับ กว้าง สองจุดสอง ครับใบนี้ยาวสุด ต่อไปเป็นมีดเหน็บครับเล่มที่สิบเอ็ดครับ ใบยาว สิบจุดสอง นิ้วครับ ใบกว้างโอ้โห กว้าง สองจุดหก เลยครับ สองจุดหก นิ้ว สันอยู่ที่หกมิลครับ ใบที่สิบสองครับ ใบยาว สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วอ่าใบกว้าง สองจุดห้า ครับ สองจุดห้า นิ้ว สันอยู่ที่หกมิล ใบที่สิบสามครับ ใบยาว สิบจุดสอง นิ้วครับใบกว้าง สองจุดสี่ ครับ สันอยู่ที่หกมิลครับ ต่อไปใบที่สิบสี่ครับ ยาว สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ กว้าง สองจุดสี่ เกือบเกือบ สองจุดห้า นะครับ เกือบเกือบเลยนะครับ สองจุดห้า นะ สันอยู่ที่ หก มิลนะครับ ต่อไปใบที่สิบห้าครับ ใบสุดท้ายนะครับ ยาว สิบจุดสอง นิ้วครับ กว้าง สองจุดห้า นิ้วครับ สันก็อยู่ที่ หก มิลเท่ากันนะครับ สวยทุกเล่มนะครับ เอาละครับ ก็มีอยู่สามแบบด้วยกันนะครับ มีดที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ เป็นมีดแรมโบ้อยู่ห้าเล่มนะครับ มีดแคมป์อยู่ห้าเล่ม อีเหน็บอยู่ห้าเล่มนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ ใบเปล่านะครับ ใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ บอกไว้ก่อนว่าชุดนี้สวยจริงๆครับ ขนาดผมเองเห็นยังเกิดกิเลสเลยนะครับ สวยมากอยากจะเก็บสะสมไว้ทั้งหมดเลยนะครับ มา เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ทักทายมาได้นะครับ มีดที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับ มีดนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ